ทั้งสองคนขอบใจมากเลยนะ
อ๋อ
ที่มากับฉัน แต่ว่าทั้งสองคนอยู่โตเกียวก็ดีแล้วแท้ๆ
บ้าเหรอ จะปล่อยให้นายมาคนเดียวได้ยังไงกันเล่า
เอาแต่นั่งอยู่เฉยๆ
อ๋อ
มันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกนะ
จะจริงด้วยนะ
พอสู้ครั้งที่สองฉันถึงได้รู้
อ๋อ
ว่าเบียโกะแข็งแกร่งกว่าปีศาจตัวอื่นๆ แบบคนละเรื่องเลย
เออพอลเตอร์ไกด์ของฉันเองก็
ฉันไม่ได้อยากแข่งกับนายสักหน่อยนะ
ถึงจะพูดงั้นก็เถอะโอ้ดูนี่สิ ฉันซื้อปีศาจมาจากการประมูลได้ด้วยละ
เอ๊ะ ซื้อด้วยเงินน่ะเหรอ
เออไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะแต่ตัวเลขตรงนี้มันลดลงนะ
อ๋อ
ตอนแรกรู้สึกตกใจแล้วก็ไม่ยอมรับมันด้วยแต่ถ้ามีพลังนี่ เราจะสามารถปกป้องผู้คน และต่อสู้กับศัตรูได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ฉันจะปกป้องทั้งสองคนเอง
เอ๊ะ
เอ๋
Devil Survivor 2 The Animation
目の前に映る問いにいつも曖昧で、その言葉で何かが変わるなんて思いもしなくて、わずかでも生まれた絆が望むなら、不完全な夢でも見失わないで。叫べ涙に濡れたこの声で、泣き晴らした君の肩抱く、迷い苦しんでも選んだこの世界は、君だけが掴むものだと、君だけが願えるものだと、呼ぶ声はもう絶やさないんだ。ずっと未来を光が追うまで。
Second Day.
เรารู้เรื่องจากผบ.แล้ว ขอบคุณมากนะที่มา
โอซาก้ายินดีต้อนรับ
อ๋อ
พวกเธอคือ summoner ที่ประจำการอยู่โตเกียวสินะกำลังรออยู่เลย
ก็คุณคือ
คุโจฮินาโกะ และ ที่อยู่ตรงนั้นคือวาคุอิเคตะ
พวกเขาก็เหมือนกับพวกเธอนั่นแหละเป็น summoner ที่เพิ่งจะเข้าประจำการเมื่อวาน
เหมือนกันเลยนะ
ฝากตัวด้วยนะครับ
เธอจะตามหาคนนะเชิญพวกเธอจัดการกันเองเหอะ
เดี๋ยวสิเคตะ
เพราะว่างานของฉันก็คือ
อ๋อ
การล่าปีศาจ
อะไรกันน่ะเจ้าหมอนั่น
ท่าทางเด็กคนนั้นจะไม่ได้หวาดกลัวสถานการณ์ในตอนนี้เลยนะ
ถ้าจะอันตรายแฮะ
อ๋อ
ถึงพวกหน่วยค้นหาจะมาตรวจสอบหลายรอบแล้วก็เถอะแต่จะให้ดูนิดนึงนะห้องวิจัยของดร.คันโนะน่ะ ตั้งแต่ที่ดร.หายตัวไปห้องก็ถูกทิ้งไว้แบบนี้ และ ที่สุดท้ายที่มีคนเห็นด็อกเตอร์ก็คือโต๊ะตัวนี้แหละ
แล้วพอจะรู้เบาะแสอะไรบ้างหรือยังคะ
ไม่เลยสักนิด ไม่มีวี่แววว่าโดนทำร้ายเลยยิ่งไปกว่านั้นยังไม่มีร่องรอยว่าเธอออกไปจากตึกด้วย
เฮ้ยจะตามหาคนโดยไม่มีเบาะแสเนี่ยนะ ทำอะไรไร้สาระ ในเมื่อศัตรูมันอยู่ตรงหน้า ก็แค่จัดการมัน ให้หมดก็พอแล้ว ปีศาจ
เฮ้ย อุตส่าห์ได้เป็น summoner แล้วทั้งที ไม่มีงานที่เหมาะกับตำแหน่งมากกว่านี้แล้วหรือยังไงนะเฮ้ย
จริงอย่างที่ไดจิพูด หรือว่าที่พวกเราถูกส่งมาที่นี่ จะเป็นเพราะเหตุผลอื่นนะ
ผู้ชายคนนั้น คิดจะมาหยุดหัวใจของเราอย่างนั้นเหรอ น่าสนุกนี่
ไม่ได้หมายความว่าฉันเลือกอยู่ข้างนายหรอกนะ ฉันก็แค่ อยากจะลองทดสอบมนุษย์ให้มากกว่านี้นะ เกิดอะไรขึ้น
ระบบเขตอาคมถูกโจมตีจากภายนอกครับ
ว่าไงนะ นี่คือจิ๊บสำนักงานใหญ่นะใครจะมาทำอย่างนั้นได้
แต่ว่าในตอนนี้
ช่องสัญญาณของจิ๊บนะมีระบบป้องกันที่สมบูรณ์แบบหมดทุกด้านแถมยังเสริมแนวป้องกันด้วยพลังเวทอีกเจาะไม่เข้าหรอก
เฮ้ย
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวใช้ช่องสัญญาณอื่นซิ
ไม่ได้ผลค่ะมันค้างหมดเลย
เป็นแบบนี้ระบบของฐานล่มหมดแน่
เปิดโปรแกรมป้องกันแบบ full อย่าให้แคคเกอร์เจาะเข้ามาได้
ครับ เร็วเข้าเร็วเข้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำนั้นไปกันบ้าง
กันไว้ ยังไม่รู้เลย
ป้องกันไม่ได้
แล้วรีบหาตำแหน่งของแคคเกอร์เร็วเข้า
เริ่มทำการแกะรอยจากเส้นทางบุกรุกเครือข่าย
อะไรกันน่ะเอะอะกันใหญ่เลย
ฮะ
ชั้นที่หนึ่งลอยเกอร์ถูกเจาะเข้ามาแล้วครับ
รหัสที่ตั้งด้วยพลังเวทก็ถูกแฮ็กไปแล้วครับ
แบบนี้ก็ต้องเรียกว่าการจู่โจมของแฮกเกอร์สินะ
บรรยากาศชักจะไม่ค่อยดีแล้วสิ
ชั้นที่สองถูกเจาะแล้ว
นี่ก็เป็นฝีมือของเซปเทนทริออนเหรอครับ
เธอเป็นใครกันนะ
คุเซฮิบิกิเป็น summoner ครับ
ที่มาจากโตเกียวเหรอ รับเด็กแบบนี้เข้าไปอยู่ในจิ๊บส์ผบ.ท่านคิดอะไรของท่านกันนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเธอถอยออกไปห่าง
ๆจะไม่เกี่ยวได้ยังไงอะ
ถอยงั้นเหรอ แต่มันไม่มีที่ให้หนีแล้วนี่ครับ
ชั้นที่สามถูกเจาะแล้วครับ แบบนี้แค่ตัด network ซะก็หมดเรื่องแล้วละมั้ง
ถ้าหากเราตัดไฟซะ อ๋อขอบใจนะ แค่ตัดไฟก็น่าจะหมดปัญหาแล้วนะคะ
จะทำบ้าๆแบบนั้นได้ยังไงกัน
อ๋อ
ถ้าขืนตัดระบบตอนนี้โอซาก้าจะสูญเสียแนวป้องกันพลังวิญญาณทันที เท่ากับว่าไม่มีอะไรต้านทานการโจมตีจากผู้บุกรุกเลยนะ
นี่หรือว่า มีใครบางคนที่ความร่วมมือกับเซปเทนทริออนเหรอครับ
ก็อาจเป็นไปได้ แปลว่าเจ้าตัวที่สองมันเล็งที่นี่อย่างนั้นเหรอ
นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ โอเซอินยามาโตะรู้อยู่แล้วงั้นเหรอว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ชั้นที่สี่ถูกเจาะแล้ว
ค้นหาตำแหน่งของแครกเกอร์เสร็จแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหนสักแห่งภายในนี้งั้นเหรอ
อะไรกันเนี่ย
แล้วถูกโจมตีจากทั่วญี่ปุ่นค่ะ
อะไรนะก็ network ส่วนใหญ่หยุดทำงานแล้วนี่เป็นไปไม่ได้หรอกมันแค่หลอกเรารีบหาตัวให้เจอ
เวลาแบบนี้ใครกันนะ
คลิปใบหน้ายามสิ้นชีพชุดใหม่มาถึงแล้วครับ
เคตะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เคตะ เคตะเข้า
คุณโจรู้หรือเปล่าครับว่าที่ไหน
ที่ไหนแล้วมาทำไมล่ะ
เอาเถอะนะ
นี่มัน Festival Gate ก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนี่นะ
ช่วยจำกัดวงค้นหาให้อยู่ในบริเวณนั้นทีนะครับ
เด็กอย่างเธอจะไม่รู้อะไรอยู่เฉยๆเถอะ
แล้วเขาสิ
ค่ะ ค้นหาเสร็จสิ้น เมืองโอซาก้าเขตนานิวะตรงซาก Festival Gate ค่ะ แครกเกอร์โจมตีใส่เราจากที่นั่นค่ะ
อยู่ติดกันเลยเหรอเนี่ย
สุดยอดเลยฮิบิกินายรู้ได้ยังไงนะ
จริงๆด้วย
ตรงนั้นเหรอ คุเซฮิบิกิ อยู่ที่นั่นใช่ไหม
ผบ
รีบไปที่ Festival Gate แล้วหยุดแครกเกอร์คนนั้นให้เร็วที่สุด summoner ที่อยู่ใกล้ๆก็รีบตามไปด้วย
คือว่า
ฮะ
คุณรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ถึงได้ส่งพวกเรามาเหรอครับ
รีบเดินทางไปที่ Festival Gate ในเขตนานิวะโดยด่วนขอย้ำอีกครั้ง summoner ที่ปฏิบัติการ
ตอนนี้เราต้องแข่งกับเวลานะ นายก็รีบไปได้แล้ว
ขอย้ำอีกครั้ง
ขอโทษนะครับ
summoner ที่
อย่าให้วาคุอิเคตะคุงเข้าไปที่เกิดเหตุช่วยสั่งการแบบนั้นด้วยครับ คลิปใบหน้ายามสิ้นชีพคือตัวบอกอนาคต ในเมื่อรู้ล่วงหน้าได้ ก็ต้องหลีกเลี่ยงได้
เฮ้ย ใครกันฟะ ทำมาตกใจหมด
ติดต่อไม่ได้
ขอให้ทันทีเถอะ
หน่อยแก คุเซฮิบิกิ ชิจิมะไดจิ นิตาอิโอะแล้วก็คุโจฮินาโกะทั้งสี่คนกำลังจะเข้าไปใน Festival Gate แล้วค่ะ summoner ในเขตโอซาก้าอีก8คนก็ใกล้จะไปถึงแล้ว คาดว่าอีก3 นาทีจะไปสมทบกันค่ะ ลุยเลยเบอร์2
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไม่รู้จักหมดสักทีแฮะ
โม
อ่อนมากสินะถึงต้องมาเป็นฝูงอะอ๋อฮะ
ลิลิม เคตะ
ฮินาโกะ นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อะ
เจ้าบ้าถ้าหากฉันไม่มาแล้วก็นายตายไปแล้วรู้ไหม
ยุ่งไปเข้าเรื่องนะ พวกเธอไม่ได้กำลังตามหาด็อกเตอร์อะไรนั่นอยู่หรอกเหรอ
เคตะข้างหลัง
เคตา
เรียกชื่อฉันหวนได้ไงอ่ะอย่ามาทำเป็นตีซีนะ
ข้ายังชั่วที่มาทัน ไม่เป็นไรใช่ไหมะ
เอ้ย นี่จะอุ้มไปถึงเมื่อไหร่กันเล่า ที่สำคัญนะ ต้องรีบหามือถือที่เสียการควบคุมไม่งั้นพวกนี้ก็จะโผล่มาเรื่อยๆ
ไม่ใช่ เจ้าพวกนี้น่ะมีแครกเกอร์เป็นคนควบคุม
ฮะ
ฉันจะไปหาตัวเจ้านั่นเอง ลุยกันเลยปีศาจตัวใหม่ของฉันโอบาริยงอากาทิออนช่วยหนุนพวกบิ๊กโกทีนะ
จะไม่เป็นไรแน่เหรอ
ชื่อมือฉันเถอะนะ ทำไมปีศาจฉันกากแบบนี้
ถึงหรือยังฮิบิกิ
ครับ summoner คนอื่นล่ะ เฮ้
เสียใจด้วยนะ แต่ว่าคนที่ไปถึงที่นั่นได้น่ะ ก็มีแค่พวกเธอเท่านั้นน่ะ
ไม่ต้องสนใจรีบจับตัวแครกเกอร์มาให้ได้ก่อนแล้วกัน
แต่ว่า
แครกเกอร์เจ้าปัญหาน่ะ ซ่อนตัวอยู่ห่างจากตำแหน่งที่พวกนายอยู่ในตอนนี้ประมาณ50 เมตร
แค่จับตัวคนร้ายให้ได้ก็พอสินะงั้นฉันจะหาให้เจอเอง
เข้าใจแล้ว ฉันกับคุณฮินาโกะจะรับมือศัตรูเอง
โอเค
ฉันก็อยู่ด้วยคนนะอย่าลืมกันแซ่
แล้วฉันล่ะ
คุ้มกันคุณนิตาทีนะ
โอเค
ไปเลย เอาเลยเบียโกะ
ลิลิม
เฮ้ย
ชั้นที่ 6 ถูกเจาะแล้ว
แล้วโปรแกรมจู่โจมของทางเราล่ะ
ยังไม่มีผลเลยครับทั้งหมดถูกทำให้ใช้งานไม่ได้
เอาอัลมาเดลมาใช้
เอามาเดลเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย
อัลมาเดลเหรอคะ
ใช่
ฮะ โปรแกรมไวรัสที่ดร.คันโนะ พัฒนาขึ้นมา แต่มันยังไม่สมบูรณ์นะคะถ้าจะใช้ในช่วงที่เธอไม่อยู่แบบนี้มันเสี่ยงนะคะ
ไม่เป็นไรใช้ซะ
รับทราบ มาใช้อัลมาเดล อะไรอะ
การเคลื่อนไหวของพวกนั้นชะงักไป
ฮิบิกิ
ครับ
วิธีแบบนี้น่ะคงทำได้เพียงแค่ถ่วงเวลาเท่านั้นแหละ ที่เหลือขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ ฮิบิกิ
เราจะต้องปกป้องทุกคนให้ได้ เราต้องชนะให้ได้
ตอนนี้ศัตรูบุกมาถึงชั้น8แล้วครับ
อย่าให้ไปถึงส่วนของหัวใจได้ก็พอแล้วหยุดมันไว้ที่นี่แล้ว
เมื่อเราทำการก๊อปปี้โปรแกรมชั้น8ทำให้ศัตรูสับสน เจ้านั่นน่ะเหรอคนร้าย
ถ้าไม่รีบจับตัวแล้วก็ทุกคนมีหวัง
เจ้าเนี่ยนะ
ถ้าเป็นโอเกอร์ของฉัน โอเกอร์ ช่วยจับคนคนนั้นทีนะ
อะไรนะ
คุณนิตะ
เจ้านั่นมันใครน่ะ
ทำไงดีล่ะ
คุณนิตะ
เฮ้ยเพี้ยนแล้วไงเล่ายังมัวทำหน้าเอ๋ออีก
ขอบใจนะ
เฮ้ย ไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอกนะ
คอยยังชั่วนิตาจัง
คุณฮินาโกะนั่น
เจ้านั่นสินะคนร้าย คันโนะฟูมิ นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ด็อกเตอร์คันโนะอย่างนั้นเหรอ
เธอถูกศัตรูล้างสมองกันเหรอ
คนสร้างระบบของจิปส์กลายมาเป็นศัตรูแบบนี้ หมดทางสู้ตั้งแต่แรกแล้ว
ฮิบิกิจับตัวแครกเกอร์คนนั้นมา
ครับ มิโกะ สายฟ้าทำอะไรมันไม่ได้เหรอ
งั้นลองเจอ shockwave หน่อยสิ
อะไรกันนะเจ้านั่น ทำไมมันเก่งเนี่ย
เคตะ โจมตีพร้อมกันเถอะ
ฮะ นายมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
Berserk ของนายก็จะไม่ไหวแล้วนะ ต้องเอาให้จบในทีเดียว
งั้นก็ช่วยไม่ได้
เดจิได้ยินหรือเปล่า
โอเค เข้าใจละ
มาถึงแนวป้องกันสุดท้ายอาสทอนแล้วครับ
เอาละไปเลยเมียโกะ
เจ้านั่นแค่ตัวล่อไฟ สำเร็จ
ไดจิ
เฮ้ย
หยุดแล้วงั้นเหรอ
โล่งอกไป
ปกติแล้ว
จบแล้วล่ะเอาตัวยาน่าลงมาเลย
ดูเหมือนว่าจะดีใจกันเร็วเกินไปหน่อยนะ
เบอร์สอง
มนุษย์มักพลาดในตอนสุดท้าย
แย่แล้วหนีไป
คันโนฟูมิคงเหนื่อยสินะ งั้นเริ่มงานสุดท้ายได้เลย
โอ้ อะไรอีกอะ
อามาเดลกำลัง reboot
หมายความว่ายังไงกัน
โอ้ย นั่นสิ
อามาเดลกำลังกัดกินระบบของสำนักงานครับ
นี่มันเป็นรหัสทำลายระบบเพื่อลบร่องรอยทั้งหมดของผู้ใช้นะครับ
โอ้โอ้แย่แล้ว
firewall ถูกทำลายแล้วค่ะ อัตราการบุกรุก 100%
แนวป้องกันของซือเทนคาคุถูกทำลายแล้วครับ
นี่มันอะไรกัน
นี่เรายังไม่ตายเหรอ รอดมาได้แบบหวุดหวิดแฮะ
โอ้ยเจ็บ
เคตะ
ฮะ
เคตะ เคตะเคตะ ไม่จริงอะ
อะไรกัน ตายแล้ว เลี่ยงความตายจากคลิป ใบหน้ายามสิ้นชีพไม่ได้ อุตส่าห์รู้เรื่องหน้าแล้วแท้ๆ
แนวป้องกันพลังวิญญาณในเขตโอซาก้าไม่เหลือเลย
เซปเซนทริออนปรากฏตัวที่โอซาก้า
ฮะ เป้าหมายของเมระคือเขตอาคมของโอซาก้าซือเทนคาคุ
ตั้งแต่เรื่องรถไฟใต้ดินแล้ว
โจมตีมาด้วยกำลังรบทั้งหมดของสำนักงานโอซาก้า
ฉันน่ะถ้าหากไม่มีเธออยู่ด้วยแล้วก็คงทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
อีก 500เมรักจะไปถึงแนวป้องกันชินไซบาชิ
อย่าหยุดโจมตีเด็ดขาด
คิดว่าคงได้แต่ร้องไห้อย่างเดียว
จัดการมันให้ได้
ครับเมรักมาถึงตามที่คาดแล้ว
แบบนั้นมันใช้ได้ที่ไหนกันล่ะนะ
ไอ้ผู้บุกรุก
เพราะฉะนั้น
มันเป็นผลจากการเลือกของนายเองนะ
ฉันจะต้องอยู่อย่าง เหมือนคุเซคุง